โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงานไฟโฟนิกมอนะครับเป็นงานที่ซื้อของออนไลน์ และสามารถลงทุนเพื่อรับเงินหาเงินออนไลน์ในนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งผมจะมาอัปเดตการถอนเงินของงานนี้ว่าจะถอนได้ไหมนะครับซึ่งผมมียอดอยู่103 บาทนะครับปกติเนี่ยใครสมัครครั้งแรกจะได้รับ 3,000 บาทฟรีๆตรงนี้นะครับก็คือเงินนะครับเงินที่เขาให้มาเป็นทุนนะครับทุนในการลงทุนแล้วก็รับรายได้รายวันวันละ1บาท.8อย่างเนี้ยนะครับและก็รายได้ประมาณ54เนี่ยผมจะถอนแล้วกันเนาะ103 บาทเงินจะเข้าไหมถ้าเงินเข้าผมก็จะบอกว่าเข้าถ้าเงินไม่เข้าก็จะบอกว่าไม่เข้านะครับผมอัปเดตหรือว่าเล่นงานนี้มา3 สัปดาห์กว่าละนะครับจะ1 เดือนแล้วนะครับผมเพิ่งมียอดครบ100เองนะครับโอ้กว่าจะได้100 บาทใช้เวลาเป็นเดือนนะครับพอดูและการหักครั้งนี้นะครับก็จะหักประมาณ11 บาทนะครับพอดูเพราะว่าค่าธรรมเนียม 10% นะครับซึ่งผมถอน103 บาทตกถึงเราก็ประมาณ92 บาทอ่ะกดถอนเลยนะครับถอนขั้นต่ำ100 บาทครับงานนี้นะครับรหัส6ตัวนะครับปึ๊บรหัสตรงนี้เอาทำไมมันไม่ถูกเอาผมตั้งรหัสอะไรอ่ะชิบหายแล้วจำไม่ได้เรียบร้อยผมใส่ถูกแล้วนะครับนี่คือการถอนเงินของผมนะครับถอนเงินสำเร็จตอน1 เดือนที่แล้ว 1,000 บาทนะครับและมาดูตอนนี้92 บาทจะถอนได้ไหมนะครับเขาก็บอกว่ากำลังประมวลผลนะครับซึ่งการถอนเงินครั้งนั้นใช้เวลากี่นาทีจำไม่ได้ว่ามันนานแล้วอ่ะมาดูมาลุ้นตอนนี้นะครับว่าเราจะถอนได้ไหมอ่ะใครที่สนใจนะครับอยากเล่นนะครับอยากเล่นเหมือนลูกทีมผมนะครับลูกทีมผมเนี่ยมี200 กว่าคนเลยนะครับ288 คนนะครับและรายได้ที่ผมได้จากการแนะนำเพื่อน38 บาทมาทีนี้ผมจะมาอธิบายในการรับเงินนะครับก็คือกดเข้าไปตรงการเงินตรงนี้นะครับการรับเงินหรือว่าการลงทุนนะครับพอดูใครที่อยากลงทุนก็ได้ใครที่ไม่อยากลงทุนก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าดูคลิปเพื่อศึกษานะครับเป็นแนวทางครับศึกษาดีๆก่อนลงทุนนะครับซึ่งงานนี้ก็เปิดมาเกือบเดือนแล้วนะครับซึ่งการลงทุนงานนี้เนี่ยก็คือเฮ้ยเงินเข้าเร็วจังวะอัดคลิปยังไม่เสร็จเลยนะครับจำนวน92 บาทตรงนี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเข้าเร็วจังอ่ะเฮ้ยมันเข้าเร็วนะอ่ะนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายแล้วกันเนาะเนี่ยเลยนะครับการลงทุนนะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับอันนี้คือสำหรับผู้ใช้งานใหม่ก็คือราคาเริ่มต้นในการลงทุนนะครับจำนวน800 บาทนะครับอัตราต่อวันเราจะได้ประมาณ 4% นะครับมีเวลา5 วันนะครับถ้าสมมุติว่าเราเติม800 บาทเนี่ยเขาก็จะคืนทุนให้เรานะครับในวันที่5นะครับในวันที่1 2 3 4 5เนี่ยเราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยอยู่ 4% นะครับก็คูณดูนะครับ800นะครับ800เนี่ย 4% ก็ตกประมาณกี่บาทอ่ะเดี๋ยวผมหารให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมหารให้ดูเลยกัน800 บาทนะครับหาร 4% จะได้อยู่20 บาทจะได้วันละ20 บาทนะครับ5 วันก็ได้100 บาทนะครับแล้วลงทุน800เนี่ย5 วันเราได้100 บาทเลยนะครับคนดู หรือว่าราคา 2,000 นะครับราคา 2,000 เนี่ยอยู่ได้120 วันนะครับแต่อัตราการดอกเบี้ยเนี่ยได้แค่ 1.5 นะครับ 1.5 นะครับสมมุติว่าเราลง 2,000 เนาะลง 2,000 ปุ๊บดอกเบี้ย 1.5 เราก็จะได้อยู่ประมาณวันละ133 บาท133 บาทมาคูณ120 วันก็ได้ประมาณ 16,000ใช่เหรอผมคูณถูกป่ะวะ 2,000 หาร 1.5% ก็เท่ากับ133 บาทใช่เหรอน่าจะ133 บาทนั่นแหละครับก็ดูผมคูณถูกหรือคูณผิดวะน่าจะถูกแหละหารน่าจะถูกแหละมั้งนะครับน่าจะถูกแหละนะครับถูกแล้ววันละ100เท่ากับเราก็คืนทุนเร็วนี่เหมือนตัวราคา800 บาทเนี่ยมานะครับทีนี้เรามาดูวิธีการเติมนะครับเพื่อลงทุนเนาะใครที่อยากเติมกดเข้าไปตรงเติมเงินตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับวิธีการชำระมีวิธีที่1แล้วก็วิธีที่2นะครับเราจะลองชำระโดยวิธีที่1อย่างเนี้ยกดส่งไปปึ๊บอ๋ออันนี้คือเติมผ่านแอป True Money เหรอเฮ้ยเติมผ่านแอป True Money วิธีที่1ง่ายว่ะนี่คือแอปที่สามารถงานที่สามารถเติมผ่าน True Money เนี่ยสามารถเติมได้เติมเข้าธนาคารก็ได้นะเนี่ยน่าจะสแกนแล้วก็เติมธนาคารได้หลังจากเราสแกนชำระเสร็จนะครับเรามาดูวิธีที่2วิธีที่2เนี่ยน่าจะเติมผ่านธนาคารนะใช่จริงด้วยวิธีที่2เติมผ่านธนาคารแล้วก็เข้าแอปธนาคารแล้วเราก็ทำการเติมสแกนเพื่อทำการชำระนะครับเงินก็จะเข้าหลังจากเงินเข้าเงินเนี่ยเขาจะทำรายการอัตโนมัติพวกนี้งานพวกนี้นะครับไม่ถึง2นาที3นาทีหรอกเงินเข้าหลังจากเงินเข้าแล้วแล้วก็มาลงทุนนะครับกดเข้าไปตรงการเงินของเรานะครับแล้วก็ลงทุนไปเลยนะครับเราอยากซื้อตัวละ800 บาทก็ซื้อได้นะครับถ้าเราอยากซื้อเนาะเราก็กดซื้อไปเลยนะครับแต่ผมเงินไม่มีครับเงินไม่มีครับอ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับพอดูหรือว่าใครที่อยากช้อปปิ้งนะครับซื้อของออนไลน์ในนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับช้อปปิ้งของออนไลน์พวกนี้เนี่ยสมมติว่าเรากดไปนะครับไอตัวคันเบ็ดตรงนี้นะครับช้อปปิ้งราคาเนาะราคา10 บาทอย่างเนี้ยแต่ผมไม่มีว่ะผมไม่มีตังค์10 บาทว่ะสมมุติว่าเราซื้ออย่างเนี้ยเราก็จะได้เป็นของ เนี่ยซื้อแบบเนี้ยนะครับแต่ผมไม่มีเงินนะครับผมก็ไม่สามารถซื้อให้ดูได้นะครับคนดูเสียดายว่ะผมถอนไปแล้วอ่ะดิ และการแนะนำเพื่อนก็ยังรับคอมมิชชั่นเหมือนที่ผมรับนั่นแหละครับผมแนะนำไป200กว่าคนผมก็ได้รับคอมมิชชั่นไปหลายบาทอยู่นะครับคนดูโอเคนะครับสำหรับคร่าวๆนะครับงานนี้ก็ยังถอนเงินเข้าปกติแล้วก็น่าเล่นนะครับเนี่ยที่ผมแนะนำเพื่อนไปนะครับผมได้คอมมิชชั่น38 บาทอุ้ยในเงิน38 บาทใช้เวลาเป็นเดือนอ่ะแต่ว่าเงินฟรีเนาะไม่เอาก็แล้วแต่แต่ผมจะเอาอ่ะใครไม่เอาก็แล้วแต่อ่ะแต่ผมก็ได้มา90กว่าบาทเมื่อกี้นะครับเงินฟรีนะครับถึงใช้เวลาเป็นเดือนก็มันก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่เราก็ไม่ได้เสียเงินลงทุนนะครับอันนี้คือสายฟรีนะครับผมเล่นแบบฟรีๆถ้าใครเป็นสายลงทุนอ่ะได้เงินเยอะอยู่แล้วนะครับโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ